ไหนดูสิ อันนี้ไข่อะไรอะ
ไข่มด
ไข่มด ไข่มด
ไข่มดจอด มดจอด
ไข่มดจอด มันอร่อยกว่าไข่มดแดงเหรอ
มันจะหอม
มันอยู่บนต้นไม้เหรอ
อยู่บนต้นไม้
รังมันเป็นแบบไหนอะ
รังมันเป็นสีดำๆ เป็นก้อนใหญ่ๆ
โอ้ กินไข่มันหมดเลย
ไข่มดจอดนี่คนตี้เปิ้นกิ๋นเปิ้นฮู้แหละ มันแปง
ว่าเราไปถามไหม ถ้วยนิดเดียวเนาะ ถ้วยเท่าเนี้ย
ถ้วยละ
100
แปงกว่าไข่มดแดง
ได้ลอง
ใส่มะนาวแล้วจ้ะ
ยัง บีบมะนาวใส่หน่อย
แกงก็ได้แล้วเนี่ย ไม่แกงก็ไม่แกงก็
อันนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เดี๋ยวแกงเจ้า เดี๋ยวแกงเอาก่อน อ่ะ เมนูต่อไป
กินดี
เมนูต่อไปของเราก็คือ <laughs> ไข่มดจอด ไข่เจียว ใส่เครื่องปรุงเจ้า น้ำปลาหน่อยนึ่ง
อูมามิ
<laughs> อูมามิหน่อยนึ่ง ตีเลยอี้ ใส่หอมแดงเนาะ หอมแดงบ้านเรา โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเจียว ไข่เจียว ไข่เจียว
ไข่เจียวมดจอด
<laughs> ไข่เจียวมดจอด จ้า ไข่เจียว ไข่เจียวไข่มดจอด โอ้ แปลกมาก ไม่เคยกิน โอ้ รังสรรค์เมนูไข่เจียวไข่มดจอดโดยเชฟแก้ว เชฟแก้วเหมือนเดิม <laughs> เชฟแก้วและกระทะโหลฟืนของเขา